ไปทำอะไรเพื่อน
ฟัน หนูกลัวฟัน
แล้วไปต่อยปากเพื่อนทำไม
เพื่อนผม เอาขอโทษ ขอโทษ
ขอโทษแล้วหายเจ็บไหมไปต่อยปากเขาแตกอ่ะ
เป่า แล้วก็หาย
ให้เพื่อนพาไปหาหมอไหมลูก
ไม่ต้องไปหาหมอ เอายาหม่องทาก็หายนะ ยาหม่อง
แล้วจะให้ครูทำยังไง โทรบอกเมียเธอไหม
เฮ้ยไม่บอกเมีย กลัวเมีย
ก็ต่อยปากเพื่อนแตกอ่ะ
ไม่เอา
แล้วหนูกลัวหนูจะทำเพื่อนทำไม
เดี๋ยวผมตีมือจะไม่ทำอ่ะตีมือ
แล้วจะเชื่อได้ไหมล่ะ
เชื่อได้ครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
หนูจะเอาผิดเพื่อนไหมลูก
ไม่เอา
ครูถามเพื่อนไม่ได้ถามหนู อ่ะงั้นก็ขอโทษเพื่อนซะ
ขอโทษนะเพื่อนผม
กอดกันด้วย
กอดกันนะเพื่อนผม ขอโทษ เราจะไม่ทำอีกแล้ว เพื่อนผม เพื่อนผม ยกโทษให้เรานะ